สวัสดีค่ะมื้อนี้เอามากินแกงหน่อไม้เนาะใส่ฟักทองนำข้าวเหนียวแดง มาทางพี่ก็สิเป็นกินข้าวเสร็จก็กินผลหมากรากไม้ไปเนาะนี่ละเวลาเฮาสิกินข้าวเสร็จมันก็สิผะอืดผะอมในท้องในไส้เฮาเฮาก็เลยต้องกินนี่เนาะนี่แกงหน่อไม้ใส่กะทิเด้บ่ได้ใส่อีสานเด้ออกไทยแหน่ลาวแหน่ครึ่งหนึ่งอีสานครึ่งคนไทยครึ่งข้าวเหนียวแดงหุงเอาบ่ได้นึ่งใส่น้ำน้อยๆพอจูจินี่หุงเลยสิเป็นจั่งซี้ล่ะเฮาหุงเอาก็ได้เฮาบ่ต้องนึ่งกินอิ่มแล้วก็กินมะกะท้อนเปรี้ยวๆกับบักอันลำไยเฮานี่ละเรียบร้อยมื้อนี้มื้อเที่ยงเฮาเนาะกินจั่งใดก็กินไปให้มันแล้วๆมื้อแล้วเว็นเนาะข้าวเหนียวแดงกับแกงหน่อไม้โอ้ยพี่น้องเอ๋ยมาเด้อมาจ้ำตุ้ยนำกันแซ่บๆใส่น้ำปลาร้าเมืองอุบลได้นี่แซ่บอีหลีน้ำปลาร้าเขามันนัวนะตำส้มตำก็แซ่บจะว่าเขาเฮ็ดจั่งใดคือจั่งแซ่บจั่งคักแน่นะบ่แม่นแซ่บเลี่ยนชูรสเดะแซ่บแบบนัวเลยนะอืมพอแล้วก็สิน้ำลายออกติล่ะอยากกินเนาะพี่น้องเอ้ยฝนตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะแดดออกมาอีกแล้วเก็บเสื้อผ้าแล่นเข้าเรือนก็สิได้เอาออกไปตากอีกทีนี่ซักมือเอายองแยะยองแยะเอาว่าสิเอาไปใส่เครื่องก็หัวยืดมันพังเบิดบ่พอสามอาทิตย์ดอกพังเบิดหัวยืดกางเกงเสียก็เลยซักมือเอาแดดมาอีกละเด้อกินข้าวนำกันกินข้าวกับมะกะท้อนใหญ่เฮ็ดพริกเกลือแล้วก็จ้ำตำใส่ปลาร้าเนาะคือสิแซ่บเออลองตำเบิ่งตำมะกะท้อนปอกเปลือกมันออกแล้วก็ตำก็สิเป็นตาแซ่บอยู่เดะยามเบิ่งทรงหน่วยมันใหญ่นะเฮ็ดใส่ฟักทองสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามประวันเด้อสุดสวยสุดหล่อทั่วโลกบ๊ายบาย